สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง เค วี พี Hunter นะครับ และในวันนี้เรามาอยู่กับในเกม Dead Trigger ทู นะครับ ซึ่งเกมนี้จะเป็นการยิงซอมบี้นะครับ เดี๋ยวถ้ายังไงเดี๋ยวเราไปเลย โอเค เดี๋ยว ตามภารกิจไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอื้อหือ เรามาไม่ทันเหรอเนี่ย มีการ ตายเกิดขึ้นแล้ว โอเค เดี๋ยวเรารีบไป โอ้ตรงนั้นก็ตายนะ เยอะแยะเลย แล้วก็ตอนนี้คือต้องไป โอ้นายคนนั้นกำลังโดนซอมบี้กัดดู ไม่ได้นะครับ เราต้องช่วย เราต้องช่วย ช่วย อืม ตายแล้ว โอ้โห ตัวนั้นมีซอมบี้ตัวใหญ่เลยนะครับ โอ้โห นี่น่าจะเป็นบอสซอมบี้เลยนะเนี่ย ตัวใหญ่เลย โอเค ตอนนี้เขาให้เราเดินตามลูกศรนะครับ โห ตรงนี้มีเลือดด้วยนะครับ แล้วก็ตามทางก็จะมีศพด้วยนะ เยอะแยะไปหมดเลย เดี๋ยวเราเดินเดินตามทางก่อน โอ้ยตก อืม ตอนนี้เราได้ตกลงมาจากข้างบนแล้วนะครับ ลงมาอยู่ข้างล่าง ขึ้นไม่ได้ก็ต้องเดินตามนี้นะครับ เดินดูสิครับ ตามตามทางก็จะมีศพอยู่นะ แล้วก็เขาให้เราไปตรงไหนอ่ะ อ๋อ โอเค ผ่านแล้ว โอเค ตอนนี้เราก็ได้ผ่านประตูเข้ามาแล้วนะครับ ก็ให้เราเดินไปตามทางได้เลย แต่ระหว่างทางเนี่ย เห็นไหมครับว่ามี ศพ ที่ติดเชื้ออยู่นะครับ แบบตายตายเยอะนะ ตรงนี้ แล้วก็เราก็เดินไปก่อน โอ้ย อันนั้นคืออะไรอ่ะโห ซอมบี้ ซอมบี้ครับ โห ซอมบี้มาครับ เอาไงอ่ะ เอาไงอ่ะ ต้องตี ต้องตี นี่เลย โอ้โห นี่คือซอมบี้นะครับ ที่ติดเชื้อมา แล้วก็ตอนนี้คือให้เราไปไหน โอเค ตามทางไปนะครับ โอ้โห ซอมบี้เหรอครับตรงนั้นน่ะ ใช่ไหม ใช่ไหมทุกคน ตรงนั้นเป็นซอมบี้หรือเปล่าครับ น่าจะใช่นะ โห ทำไงอ่ะ อ๋อ มีปืน โอเค เราได้ปืนแล้ว ให้เราเล็งนะครับ แล้วก็ยิง สวยเลย อย่างนี้ ถ้าเราได้ปืนอย่างนี้ก็สวยเลยนะครับ อ่า ตายแล้ว โอ้ย อะไรน่ะ คนหรือเปล่า อ๋อ ผู้รอดชีวิตของเรานะครับ โอเค เราไม่เหงาแล้วตอนนี้ ตอนนี้เขาให้เราเดินตามทางนะครับ ก็เราเดินไปเรื่อยๆ โอ้ย มีซอมบี้มาด้วย ต้องสกัดช่วยผู้รอดชีวิตของเราด้วย นี่นี่นี่ช่วยยิง ช่วยยิง ผมลุยเดี่ยวเลย ผมลุยเดี่ยวเลย นี่ เอาเอาเฮ้ย โอ้โห นี่อะไรเนี่ย ปิด ทำอะไรอ่ะ ไหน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 อะไร ต้องคอยระวังหรือเปล่า เอาโอ้โห ซอมบี้เยอะเลย ตรงนี้ ตอนนี้เราต้องอสกัดซอมบี้นะครับ เพื่อไม่ให้มาทำร้ายคนที่กำลังเปิดล็อบบี้อยู่นะ เนี่ย คนนี้กำลังเปิดอยู่ กำลังเปิดประตูให้อยู่นะครับ เราต้องช่วย โอโอเค ประตูก็ได้เปิดแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปเลย เดินตามผู้หญิงคนนี้ไปนะครับ อ๋อ โอเค โอเค อ่าฮะ ตอนนี้เราก็ได้ผ่านประตูนี้เข้ามาแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเราเดินตามผู้หญิงคนนี้ไปเลย นี่ให้ทำอะไรอ่ะ เฮ้ย มือใหญ่มากเลยอะไรน่ะ ไหน โอ้โห อะไรเนี่ย ตัวอะไรเนี่ย โอ้นี่บอสซอมบี้หรือเปล่าเนี่ย มันจะทำร้ายเราหรือเปล่า โอ้โห มือ มือ โอ้โห มือ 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 โอ้ย มือใหญ่มาก โอเค เขาให้เราไปตรงนู้นนะ เดี๋ยวเราไปตามเขาเลย โอ้โห มือ ต้องระวังนะเนี่ย จะโดนหรือเปล่า ไม่ได้ไม่ได้ เราต้องรีบไป โอ้โห โดน โดน โอ้ตอนนี้เราได้ตกมาอยู่ชั้นล่างแล้ว เขาให้เราตามลูกศรไป เดี๋ยวเราตามลูกศรไปนะครับ ระหว่างทางก็จะมีศพอยู่นะครับ ก็คือศพอของซอมบี้นะครับ ที่ตายแล้ว โห แล้วยังมีที่ไม่ตายอยู่ เรายิงนี่ได้ไหมอ่ะ ไม่ได้ ต้องยิงนี่ โอ้โห อะไรเนี่ย ยิงได้ไหมเนี่ย อ๋อ ได้ เราต้องอยู่ระยะใกล้ๆนะ ถึงจะได้ ดูนะครับ ตอนนี้ดูดิ ระหว่างทางเนี่ยมีซอมบี้เกือบทุกที่เลยนะ ศพซอมบี้เนี่ย เยอะมากเลยนะครับ โอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตัวนี้มีรี reload กระสุนอยู่ อืม สุดยอดแล้ว ตรงนี้ ตรงนี้สามารถโหลดกระสุนได้นะ ถ้าเกิดกระสุนเราหมดอ่ะ โอเคครับ เดี๋ยวไปต่อ เดี๋ยวนี้ขึ้นไปชั้นสองเลย ยิงซอมบี้ไปเรื่อยๆนะครับ เฮ้ย อย่ามาใกล้เดี๋ยว เฮ้ย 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 มีปืนแล้วไม่กลัวนะ แต่ว่าอย่ามาอยู่ใกล้ ไป เดี๋ยวเราไปเรื่อยๆนะครับ คราวนี้เขาให้เราอะไรเนี่ย ให้เราเปิดประตูเหรอ ให้เราไปไหนเนี่ย ตามลูกศรไปก่อน โอ้ย มีซอมบี้อยู่ตรงนี้ เฮ้ย เฮ้ย อะไรเนี่ย เฮ้ย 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 อะไร ลุกมาเปล่า อ๋อ มาเอากุญแจกับไอ้ซอมบี้คนนี้ อืม ตอนนี้เราได้กุญแจแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปเปิดประตูนะครับ นี่ไง เปิดประตูแล้ว เดี๋ยวเราขึ้นไปต่อ ตอนนี้เราก็ยิงซอมบี้ไปเรื่อยๆนะครับ ไปเรื่อยๆนะครับ โอ้โห นี่เลยเนี่ย ตัวบอสเนี่ย เห็นไหมทุกคน ตัวบอสอ่ะ ใหญ่มาก กำลังมือล้วงไปอยู่เลย โอเค เดี๋ยวเราไปตามลูกศรสีเขียวนะครับ หวังว่ามันคงไม่ทำร้ายเรานะ มันคงไม่เห็นเรานะ โอเค โอ้ย ไม่เห็นเราแล้ว ทุบ โอ้ย อืม บิดไปนิดนึง อืม โอเค ในที่สุดเรารอดชีวิตจากตรงนี้ไปนะครับ เขาให้เรากดตรงนี้เหรอ ซ่อมอะไรอ่ะ นี่คืออะไรยาใช่ป่ะ อ๋อ เป็นยานะ เหมือนจะให้ซื้อยาหรือเปล่า ใช่ ซื้อยาจริงด้วย ซื้อยา ตอนนี้กำลังซื้อยาอยู่นะครับ อันนี้อะไรอ่ะ เก็บเหรอ อ๋อ เก็บจริงด้วย ก็อะไร โอเค ให้กดตรงนี้ โอเค คราวนี้น่าจะเป็นเหตุการณ์ว่า เออ ทั่วโลกได้มีการติดเชื้อแล้วนะครับ มีการติดเชื้อจากซอมบี้ มีการแพร่ระบาดอย่าง อย่างรุนแรงเลยนะครับ โอเค ตอนนี้ก็จะเป็นเส้นทางในการเดินของเรานะครับ เดี๋ยวไปต่อกันแล้วกันนะครับ โอเคเขาให้เราเดินตามผู้ชายหรือเปล่าเราไปก่อนนะ เดินตามลูกศรไปก่อนนะครับเล็งได้ด้วยนะเห็นปะเล็งได้ด้วย แต่ผมไม่ถนัดในการเล็ง นี่ซอมซอมบี้เหรอ ซอมบี้เหรอครับมาเลยครับมีปืนแล้วไม่เป็นไรแต่ขออย่าให้กระสุนหมดก็พอได้หมดทุกตัวซอมบี้น้อง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้โดนอะไรอ่ะ เหมือนโดนเลือดเลือดลงอ่ะ เหมือนมีเลือดลงอ่ะเมื่อกี้ ตอนนี้อะไรอ่ะโห ข้างล่างมีรอยเลือดด้วยนะ ไม่เป็นไรเราไปเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้มีที่เติมกระสุนนะครับ อ่ายิงไปเรื่อยๆยิงไปเรื่อยๆนะ โอ๊ยเราโดนเราโดนอืมโดนแล้วเมื่อกี้ เมื่อกี้ขึ้นกระโหลกอยู่ เดี๋ยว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  มันให้ไปไหนเนี่ย อ๋อให้ไปจุดสีเขียวนะครับโอ้ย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 อืม ได้โอ้ยโดนโดนโดนอืมอะไรเนี่ย มาใกล้ขนาดนั้นเลยเหรอซอมบี้ ตอนนี้ก็ให้เราไปที่เดิมแล้วปะ ไม่ใช่เข้าตรงนี้โอเค นี่เราต้องยิงยิงโอ้โหได้หมูได้หมูนะ เมื่อกี้รู้สึกว่าจะเป็นหมูทองคำนะ น่าจะเพิ่มเงินอยู่ โอเคไปตรงนี้เนาะไปตามลูกศรนะครับ โอ้โหนั่นอันนั้นอะไรอ่ะโอ้โหมันกำลังกัดเลยยิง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  แล้วนี่คืออะไรครับ โอเค มันให้เอากล่องอะไรไม่รู้แหละ ไปก่อน แล้วคราวนี้มันให้เราวิ่งเนาะ วิ่งไปตามนี้โอ้โหเยอะเลยเยอะอือหือบอกเลยเยอะ อือหือเยอะนะครับ โอ้โหเยอะเยอะเยอะมาก ดีนะว่ากระสุนน่ะมันมีที่เติมอ่ะไม่งั้นนี่ เสร็จแน่นอนแล้วก็ตามศพอ่ะรู้สึกว่ามันจะ drop ด้วยนะ บางทีเรายิงเรายิงซอมบี้อ่ะมันจะ drop กระสุนให้อยู่นะ ทุกคนก็ลองลองไปเก็บดูนะ มันจะมีกระสุนอยู่เห็นปะกระสุน drop ลงอยู่เห็นปะ เนี่ยเนี่ยเนี่ยแล้วก็เราก็เก็บ ก็ค่อนข้างที่ว่า จะไม่ต้องไม่ค่อยมีกระสุนเยอะก็คือเราก็เก็บได้เรื่อยๆนะ กระสุนเราไม่ต้องเก็บเยอะเราก็ได้เรื่อยๆนี่ไงผ่านแล้ว โอ้ได้ปืนด้วยนะใช่ไหมเหมือนได้ปืนไหมเมื่อกี้ เนี่ยได้ปืนเนี่ย เอ็ม พี ห้า เค เนี่ย ให้ซื้อด้วยแหม นึกว่าให้ฟรี โอเคเราเก็บปืน ให้อะไรเนี่ยอ๋อตั้งชื่อโอเค เดี๋ยวผมตั้งเป็น ชื่อช่องผมก็แล้วกันเนาะ ก็ชื่อช่องผมก็ Hunter เนาะก็เดี๋ยวผมพิมพ์ไปเลย Hunter Hunter นะครับโอเค Hunter อ่าฮะ ได้ไหมอ่ะไม่ได้เหรอ ชื่อซ้ำเหรอ ใช่ไหมชื่อซ้ำไหม ชื่อซ้ำเนาะเดี๋ยว เอ่ออาจจะใส่นามสกุลให้มันไปแล้วกัน เอ่อ ติดตลกหน่อยห้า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 โอเค โหมีห้าหลายตัวซะด้วยหนึ่งอันนี้สองศูนย์สองหนึ่งเนี่ยโอเคตามนี้แล้วกัน แล้วก็อะไรเนี่ย password อ๋อมี password ด้วย โอเคเมื่อกี้เนี่ย เขาให้เราตั้งชื่อ แล้วก็ใส่ password แล้วก็ใส่อีเมลด้วยนะ ผมก็ขอ ตัดในส่วนนั้นออกไปก็แล้วกันพอดีว่ามันเป็นข้อมูลส่วนตัวของผมนะครับ โอเคเดี๋ยวถ้ายังไงผมขอฝากคลิปเท่านี้ก่อนนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับบ๊ายบาย